สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเบื้องหลังกว่าจะได้มาเป็นปลาแบบนี้ให้เรากินนะครับ ว่าการทำงานของพวกเรานั้นทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญขนาดไหนครับ มีบางครั้งก็ขว้างลงไปแล้วงมก็ไม่เจอปลาก็มีนะครับ ไปชมบรรยากาศเลยครับว่ากว่าจะได้ปลามากินกว่าจะได้ปลามาแบ่งกันในแต่ละครั้งนั้น พวกเราต้องทุ่มเทมากแค่ไหนนะครับ ในการทำงานทำความสะอาดหนองน้ำให้เขานะครับ วันนี้นะครับ ไปดูนะครับกว่าจะได้มาปิ้งแบบนี้กว่าจะได้มากินเที่ยงแบบนี้นะครับ เราใช้กิจกรรมอะไรบ้างนะครับ อย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ให้ดูกันเต็มๆเลยนะครับ ว่าเราทำยังไงนะครับกว่าจะได้ปลามากินแต่ละวันเนี่ยใช้เทคนิคยังไงบ้างอะไรยังไงนะครับ กับวิถีบ้านๆของพวกเรานะครับ โอ้โหนะครับก็จะได้กินก็ไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆวันนี้เอาเต็มช็อตมาให้ดูเลยครับว่าเราทำยังไงครับ กว่าจะได้ปลามากินครับ ไปชมกันเลยครับเพื่อนๆครับ ไปชมกันเลย เริ่มกันเลยนะครับผมบาทแรกแล้วพี่น้อง
ไผไหนนี่
ไผ่ลงไปลุยได้บ่โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปลุยซอยเพิ่น
มีโตระวังโต
เดี๋ยวเอาได้ปลาออกย้อนข่อยลง
แต่ว่าสู้ได้ต่อนั่นน่ะ
บ่ได้แช่หรอวะเอาเลยเนาะ
น้ำพอดี
ไปครับเพื่อนๆครับ ไปลุยครับผม
สู้ตีนแหยันออกจังหวะงมมาก่อน
ออกดอกออกดอก
นึกนึกนึกในแหอยู่นะ
นี่อยู่มันนึกนะ
โอ้น้ำที่เย็นเลย
น้ำบ่อยเลิกผู้ดี
บ่ได้เลิก
เด้นี่เนี่ยเขากัดแค่นี้แหละว่าเนี่ยไก่ที่เขาเฮ็ดเอารถไถดึงขึ้นดึงขึ้นเลย
เออรถไถแล้วดิ
โอ้ยเดี๋ยวออกแล้วบาทเลย
เขารถไถเนี่ยมาดึง
ก็อย่าดอกอย่าไปชนใจมันเฮามีเวลามันมือหก
เขาตาลีแล้วรถไถดึงมา
มาสิทักใครเลยเอารักมา
มาเย็นแท้โอ้หนุก
วางไถวางตาลีบ่
แล้วเฮ้ย
ครับ
เดี๋ยวสิเป็นโคโค่
ไถที่มาอีกอยู่เนาะ
อยู่แล้ว
กำลังอยู่มันอยู่นี่เนาะ
ตัวบุกพอดนี่บ่ไปโรงเรียนมา
ไฟนั่นแหละไฟข้างต่อ
ทางต่อซื้อครับห่อต่อหน่อยเดียวนี่เสี่ยงอยู่ได้
ต่อ
เอารักมาแล้วก็เอาแฮมาเลยบัดนี้
ใบตองก็สิออกมาสินะ
โอ้ยมันมีแต่ต่อได้
เอาลีเอาลีเอาลีต่อนะแต่ตู้ยับเข้ามาพี่คำอันโตค่ะ
เอาลงเชิงๆเลยนะนี่บ่ต้องไปเอาเนื้อ
ขึ้นแล้วบ่
อักอดีตงาน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออว่าอยู่ป่าเขายังบ่นั้นฮะ
มันบ่ดอกป่ามันเคยอยู่ในบ้องมันเนาะมันก็มา
เฮ็ดกระต้องเขาเนาะ
เออ
บอมตามเฮ็ดกระต้องเขาเนาะ
แล้วแต่
มาเอามาเฮ็ดกระต้องเลยฮะ
ชอบเมืองบ้าน
เอาเฮมาเลย
เอารักมากันเอาแฮลงมากันพอดีเลย
ต้องไปหาต่ออีก
เฮลง
มัน มันยังบ่แก่
เอาส่วนพุ่นนึงมาวะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต่อ
เอาละ
ส่วนอยู่ตรงนี้นะส่วน แหลีกอยู่แล้วนี่
นี่เยอะ
โอ้ใครอยู่
อีกนึงนะ
บุกไปปักลัก
ยกยองสักหน่อยนะ
บอก
เสีย
บ่จับเลยสักแบบใด
ตัดได้ไหมอยู่คาตัวนี้
พอให้พ่อใหญ่อยู่เฮือนพอสาวสารให้แล้ว
อยู่คาตัวนี้ตัดได้ไหมกกน้อย
ได้เอาไม้หัวคุก
ได้หกแข็งขนาด
ไม่เจ้าบ่
ฝามีแต่ลูก
อ๋องูเตื้อยหลายแท้เลย
บ่เกี่ยวคุณได้คือ
มันเตือว่าเวียนว่านี่
โอ้
มันหนาเด้
มันยังลอยหลังเขาอยู่ได้นี่
โยนทิมโยนทิม
มาแห่มามาดิ
เดี๋ยวหาเบิ่งไง
เดี๋ยวเปลี่ยนงานลงก่อน
ตรงแขนเลยละ
ครับ
ชาจูน
เอาปาดแรกแหกมาเลยเนาะ
เพิ่งอาดัมเลนฮะ
ยัง
จวดจวด
นี่เพิ่งว่าหมานนะ
เอาจริงก่อนนะ มือน่ะวานลากเขาจะก็ออกแหตรวจไปเลย
เอาไปไหนจาน
ย้อนว่าจะฆ่าหนาวแหละ
เอาคอยจับอันนี้ให้เจ้า
ยังได้เลย
กระตึก ว่าน้ำเราเนี่ย
ไปเลยเลย
ตัวพุ้นเลย
เดี๋ยวเอาไม้ก่อน
เนาะตัวบอลเท่านั้นเนาะ
ตัวโลแล้วตัว
น้ำเนาะไหลลุยแล้วเนาะ
โล
นี่ห้าเมืองบ้าน
ครับ ไป
กูยัดมันบกคุ้มฮะ
ต่อน้อยๆก็หลาย
แม่นครับ
คือนั่นเหนื่อยแค่เอาคน สองคนยังไม่ได้เห็นอยู่เลย งมทั้งสองคน
เนี่ยสู้แล้วได้หันออกสองเส้นไปได้
เออ
ก็ที่คุบแล้วน้ำมาท่วมหัวกบ นี่ฮะปลาดุกในตัว
โอ้เนี่ยฮะปลาดุกไปต่อมาเรามาขึ้นไปเลย
โอ้เดี๋ยวนะเห็นไหม ต่อหันแล้วงั้นมาเข่าต่อหันละ
ต้องเห็นยอง
โอ้ยคำกูอยู่มันก็
มันตื่นคนเดี๋ยวมันเคยจะตื่นแต่ว่านี่แหละได้ยินเสียงแล้วก็
อยู่ อ่านทั่วมาในนี้นะ แน่แต่เตอะ รีบต่อเขา
จมเนี่ย
นี่นะ
นี่อะไรเนี่ย
ตูนอีกจักบาทนะว่าพอหูจักตำแหน่งมันอยู่นะ
มันแรงเข้ามาทีละครับ
ว่า
แรงเข้ามากลางเลยนะ
เออนี่ ถ้าบ่เห็นนี่เชือกมันยัง
มึงเอาลงมานะพี่
กายกลางไป ฟาดเลยดิ ต่อหน่อยตัวนี้
ติไว้ที่ดอกนึงเพิ่มค่ายังต่อนี่
นั่นน่ะต่ออยู่ข้านี่
ค่าตีพอดีละ เอาไหม
เสียงตะตู้บรรยากาศดีขนาดเลยนะ
โอ้ป่า
เสียงแล้ว
หมอแก่การเสียโตว่ะ
แม่บ่เถียงเจ้านี่
ฮะ
อันนี้
โคกงัว
เที่ยงนี่ไรโคกงวย
โคกงัวว่าเสียง
บรรยากาศ คักอันนี้ทำไมเห็ดเป็นกระต๊อบหันออกมาทาง
ว้าย
เห็นเนาะ
โอ้สู้แล้วมันไปทางไหนอยู่ดิ
อยู่นี่
ยังหาอยู่หาอยู่ มันบ่ไปใช้ดอก
งมแห้งบ่ได้
มันมีแต่ต่อ แห้งบ่ได้เด้ โอ้ต่อนี่มันบ่กวนคักเลย
แม่นบ่ต่อนี่
ตอนนี้เพิ่นสู้แล้วครับสู้แล้วแต่ยังหาบ่เจอครับสองคนครับผม
ผมก็
ต่อนี่ทั้งฮอดก้นตัวนี้
<laughs>
มันขึ้นมาพี่ได้
ไปชุดเลยเจ้า
ขาเจ้าเนาะอันนั้นเนาะ นะเซรี่อยู่ใช่วะ
ตีนไล่ตีนมาเลยนะ
ลักตั้มไหนมันบนมีโต๊ะนี่
ไอ้เฮ็ดกับตะต้องนะ
เดี๋ยวว่าได้ลวงเดียวออกเลยบ่แน่
ต้องหลังบ่
เอาจิกเลยเนาะแต่เป็นซูนเนาะ
ส่งลักพอเนี่ยต้องหลัง
โอ้ยต่อน้อย
ทางดินมันนี่ครับ
โอ้ฮอดพอดีบ่คืนนี้
ว่าเหลือ
เหลือ
โอ้โห
ใหญ่อีหลี
โอ้บ่เฮ
15 ซอกกันจังวะ
มันจะเกิดเหตุนะ มันไม่เหตุแล้ว ได้การอันนี้
บ่ต้องเอาซีน
ทหารเล่าไว้ให้
อย่าไปเอาได้ซีน
ในการเลย
กำลังบอกกันกับเมียอยู่
ครับ
มาเฮ็ดเฮือนน้อยไปช่วยเฮือนพ่อเฒ่าไปหลังนึงว่าเอาไปเป็นตึกป่า
ทางในประตูดังที่ไหน เทียบไหน
นั่นนี่แหละพอมาเฮ็ดอันนั้นเดี๋ยวชื่อนั้นเอาไว้พวกไว้ต่อ
โอ้เงี้ยบ่ โอ้อันกระซอก
กระซอกเฮ็ดเขาเฮ็ดไฟแมวอ่ะเด้
โอ้ตะกี้
เฮ็ดถงไว้บ่
เป็นผาย
ให้มันกระโดดแล้วตกน่ะบ่
เป็นผายนั่น
ถ่ายแมว
โอ้ทำไมตะเกา
อาจารย์เจ้าเลย
ผายแมว
โอ้ผายแมว
อะไรจะเสียเราเข้าไปไล่กันเด้อ
ผายกันน้ำซื่อๆน่ะ
ครับ มันต่ำ
ก็เอาใส่ทรายใส่หยังมาซั่นแหละเนาะ
มันมาต่ำหินต่ำไม้นี่
ทรายก็หาบ่ยากทางนี้มันมีแต่ทราย
เพราะจะได้น้ำป่านะฮะ
บ่ได้ซูนเด้
ว้ายเดี๋ยวผมจะไปเอาให้
เออโอ้ยเดี๋ยวพี่ๆทั้งผมพี่
ไปซื้อ
เออ คือดินคือปลาดุก
ก็ง่ายอยู่
เออ
ปลาดุกง่ายบ่
จัง
ว้าย
คือจะมึนๆปลาข้อหั่นล่ะ
ดุกนะชาคำว่าเลยนะ
พระคอหั่นล่ะ
เออ
พอไปเบิ่งกันได้ประตูจังหวะนี้
มันไปเร็วอยู่
งั้น
ยังแห้งอยู่ป่าซูนมาทางพี่มาทางพี่
ว้าย มันบอกไม่ได้เล่นนะป่าน้ำเย็น
เมื่อกี้มันสวนกันขาผมมาทางพี่
อุ้ยตำโต๊ะ
ทางพี่ทางพี่
เออมื่น
เออ
มันแสนบ่น่ะไปเจอนะ
คิดตีนได้ไหม
ซูนอยู่ซูนไหน
ทีแม่
นั่นนะ
เราต้องเห็ดผู้เดียวเลยภาษานั้น
จับนี้ละ เตยตามนะบ่
อืม
เป็นอุ้มนะนี่คือแท้ ไข่มันนะบ่
ยังบ่ออกปลาหายังอยู่อยู่
เพื่อกับป้า
มันก็พัดหันหน้าไปทางไหนบ่
ยังอยู่โอ้ไปขึ้นก็ได้
เราหาเขต
ต่ออยู่ทางไหนนี่
โอ้
เดี๋ยวเตะเลย
ต่อทางเจ้าหั่นล่ะ
ยืนนี่ยืนนี่เตะละกิน
ปลาด้วย
ไปกลาง
เอออยู่กลาง
เออ
กลางนะ
ป่านี้
มันหานะคือไปเอาบ่
มาลุ่มมาโลด
เตะหัวไปกิน
มันยังไปได้
โอ้สาม
นี่
ยังแข็ง
ไปละเอาไปหูดำเลย
ไม่ได้ใส่มันไปแล้ว
ดำ
สาม
บริจูน
นี่
ในตีนนี้
โอเค
ไปพูดละ
เอาไปโชว์กล่องเลยเด้อได้ละคลิปแรก
ตัวหุ้นใหญ่ฮะตัวอีกตัวนึงโคกโคก
เออตัวผู้
ทางบุญ
ทางพูดละไปพูด
ยังแข็งแรงอยู่ป่า
ไปทางพุ่นจังไปทางพุ่นจ้ะ
เอากันย่างมาทางพี่มาลัดไว้
มวย <laughs> ในมวยได้แต่จริงเทียมสิ
มัวยังมุดเลย
เออมวยบ่อยากมุดละ
มาลัดไว้ทางพี่
ปากกามันก็ง่ายนะ
โอ้ปีนคักขนาดเลย
เอาไว้นั้นก่อน
เอาตัวนี้ก่อน
ใส่หมวกคู่คนบาดผู้ใดจากดำก็บ่มีผู้ใดจากดำบาดนี้ <laughs> ชูนรถ
ตัดผมมาใส่ป่าโดยเฉพาะเด้อ
เตะหัวมันหั่น
ดินก็ ดินคักอยู่ดินฮะพอดีพอดี
พอดี มันบ่ได้กี่ตรงบ่ได้ยังเลย
โอ้ ยเอาต่อ
ทั้งใจมันแข็งแข็ง
ป่าดุก
มันยกความต่อ
โตได้ป่าดุกหลายลวดต่อ
ปลาดุก
ความต่อ
นี่
โตนี่เป็นกลางครับ
งมง่ายๆนึงต่อนี่ฮะ
มันแล่นสวนหัวเข่าผมตอน
ผมเนาะไล่ตีนแฮเขาเนาะ
ดินแห้งไล่เข้าแล้วว่านว่านั่นแหละป้า
สอง เอ้ย
อาจารย์มาเฮาแซมเปิลเลย
ปลากลางบ่
หัวแม่นครับปากกา
เฮาเอาต่อเลย
โอ้ยปากกาแห้ง
ผมเตะหัวมัน
ปลาขาวแท้
มาแล้วก่อน
ปากกาครับช่วยเอามานะครับ
คือเป็นอย่างนี้
ปลาข้อนี่นะ
ฮะ
ปลาบู
ปลาบูนี่ตัว
ใหญ่แน่ครับ
คนละอัน มันคนละอัน
ใหญ่แน่
บ่ทำมากล้วยดีนี่นะ
โอ้ยบ่แม่น
ตัวน้อย
ปลาข้ามบ่โตตัวนี้น้อย
คิดจะไหนครับตัวนี้
เอาข้ามเลยข้ามเลยต่อใหญ่นะ
เนาะ
เอาข้ามเลย
ต่อกระดอดมานี่ได้
บ่ต่อใหญ่นะ มันตีนจากเพื่องได้
ต่อใหญ่ทางพี่บ่ดึง
เออ
เดี๋ยวยังบ่ฮอดจ้ะ อันนี้เบิ่งต่อ
นี่มันจับเบิ่งก่อนผมกำมาอยู่มันอยู่กลางแหออกเนี่ย
เอาไว้นะครับก่อน
หมุนเลยเนาะ
ครับ
ผมเป็นให้ออก
บ่คือ ปลาคอหรือปลากาบูจะวะ
ปลาบูบ่ครับปลาคอมันก็อันนั้น
เออปลาบูนี่มันเป็นทองปุ้งๆบ่สมตัวนี้
ปลาชูนรุ่นนี่แหละปลาชูน
โอ้ยบ่แม่นสัตว์ นี่เดี๋ยวผมสิพันไว้เด้
ยันมาพึ่งในโต
พันไว้อยู่ในตอนี่แหละ
ไล่ในโตออกก่อนไล่ในโตออกก่อน
ยกความนะ
ผมพันไว้แล้วผมปล่อยเลยนะ
มีปลาก้าตัวนึงในต่อนะ
ผมปล่อยแล้วอันนี้
ยกข้ามนะยกข้ามมา
เดี๋ยวพวกโน้นนะ
ที่ต่อนะ
ยันมาเชื่อในโต
แต่ว่า
อุ้ยปลาอยากกล้าบ่
ปลาก้าปลาก้า
ตัวผมสู้น่ะบ่แม่นตัวใหญ่ๆถ้าจะว่าทำพันน่ะบ่แม่น
มันเล่นขึ้นในโต
ครับบ่แม่น
อันนั้นมันสิซ้ำปลาบูอันนี้ละ
บ่มาทางนี้บ่มี
ถ้าว่าไงอ้วนนะ
บ่แม่น
บ่ออกดอก
บ่เนาะมันยังแข็งแรงอยู่
ที่ปลาก้าบ่
บ่เมื่อกี้เตะอีกแล้วแม่นบ่
เงียนกูเด้อ
เกือบเนาะคือโอ้โทรศัพท์
เออ คันบ่เห็นก้อนนี่เพิ่นเตะ
กูก็ว่ากลัวออกจากเอวแล้ว
โอ้นี่
ห่าน
ปึ๊บทันบ่
ยังบ่เห็นครับ
มัน ลบมาท่านเจ้า เห็นบ่
ต้องตั้มนะ
เจ้าครับ
บ่ค่าต่อ
ไหม
ยังบ่เห็น เอา
ไปไหนกัน เอาไปพัดใช่วะ
แม่นบ่ตุนน้อย
มันหน่อยได้ละตัวนี้
สู้แล้วบ่
ได้แล้ว ตัวนี้ มันน้อยมันว่า
ตัวนึงกระดึงผู้วัดผู้ใดผู้
บ่แม่นนะ
บ่แม่นบ่ตัวนี้ ได้แล้ว
ไล่ไปขึ้นน้อยวะ
เอาไปโชว์กล้องหน่อยดิ
โอ้แม่นนี้
นี่
โอ้ยอันนั้นละ
เออตัวนี้แล้ว ตัวนี้แล้ว
เหยียบขึ้นใหญ่กว่านี้จ้ะ
บอกเอาหาเบิ่งไว้สิ
หาไว้ดู
เธอมีหลายตัวมันมีในต่อพอได้แล้วครับตัวดอกบอมนะพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วครับพี่น้องเอ้ยได้แล้ว
กดออกมาจากนั้นแล้ว
ปลาบอนครับพี่น้องปลาบอนนี่ปลาบอน
ได้การได้มือละ10 บาท ค่า YouTube
ห่านก็เอาแหละ
เออเอาเลย
ไอ้คลิปนี้นะยังเหลืออีกหลายคลิปอยู่
เหลืออีกหลายคลิปนี่
โอ้ยลงคอนเวิร์ตแล้วพี่น้องคอนเวิร์ต
คอนเวิร์ตน้อยมันนะ
มันเบิดหน่อย คันว่าตัวเราเหยียบหัวบ่แม่นแปลว่าตัวนั้นก็บ่แม่นก็หาอีก
โอ้เธอมีคู่เด้
หายดูหามึงดู โมแม่นะตัวนี่
เอ๊ะโทษต่อบ่อันนี้ก็ได้โอ้ย
ต่อมีแต่ต่อเด้
ปลาบอนงาม
เนี่ยโฮมอ่ะ
ชูนมันขึ้นใหญ่กว่านี่
บ่แม่นก็บ่แม่นนะครับ
แม่นอยู่ซ้าย ดู
อะไรกูทำบักจ้อ
ปากก้านะไปทางใดแล้ว
อย่างน้อยก็ถือสองตัวแล้ววะปลาบูอีกตัวหนึงพันไว้อยู่
ทางนี้ต่อให้
ต่ออัน
ตัวนั่นมันโล
บ่
ตัวบอนตัวนั่น
โอ้ตัวผู้
ตัวผู้ตัวผู้ตัวบนทางนี้
กินมันหน่อย
อันนี้กูเฮ็ดกันนะไว้ซื้อดอกเนาะ
แต่พอใบเพิ่นปกนี่มันเข้าไปได้เลย บ่ต้องตัดเป็นต้นนะ
เนาะป๊อบ
มันหัวแตก
กูเฮ็ดกันไว้ซื้อ
ตามมันต่อนะ
หน้ามันเป็นว่าเป็น
ต่อมานั่งข้างหน้านี่
มันตั้มนะ
แปลงเหยียบจะเจอได้ตีน
แต่งเอาแต่ใบมันซื่อๆ
เราจัดการให้ตีนนะ
สองสามคนงม
แข็งแรง
เชื่อมืออาจารย์เด้อ
ขนาดเหยียบจนเจ็บแล้วได้มันยังไปได้อีก
ไหลลุดๆเลย
สามคนได้
บ่มันลงเฮ็ดหมดแล้วแหละมาพี่กับอันนั้น
เดี๋ยวเนื้อมูนี่ดู
อะไรบ่แล้วเฮ็ดนั้น
เฮ็ดกระต้องมันดองนะ
เฮ็ดกระต้องดองเยอะ
กระต้องมาหลังพี่
กูเฮ็ดกระต้องกัน มันดองหลัง เมื่อวานนี้มันดองหนีหมดของเขานะ
ดันไปไงกับดักบ่เถาะ
กับดักมันอันนี้
คนเฮานี่ฉลาดสัตว์บ่ทันเฮาดอก
ฮะเด้มึงดองมากปึ๊บแล้ว
ปลาบูน้อยนะครับพ่อ
บาบูน้อยเดี๋ยวเลย
ครับ บ่ได้สู้ในป้อมเว้ย
บ่มี
เนี่ยตัวเดียวนั่นละ
เดินตัวนั้นแหละมันยังแข็งแรงอยู่
ปากกาน่ะก็จะไปที่ไหนล่ะ
พูดก็พิลึก
โอ้ยคำมันเล่นมันก็จะขึ้นพิลึกนั่นแล้ว
บ่ได้เหยียบหลังมันได้
บ่
โอ้เจ้าบุแม่นซะ
ขัน
เหยียบหลังมันเลยนะ
เหยียบหลังก็มาไล่ไหมซะ
อย่างไรไหม
มาลุ่มมาลุ่มไหมซะ
หลุ่มจ้ะ
ต่อได้
โอ้ยมักบอกว่าตัวนั้นเลยตัว
ตัวท้ายหัว
ตัวพูดแล้วมันจับ
สิได้ซะ มักเราจังเอามา
มันบ่บอนแต่พี่มันต้องบ่
อันนี้ปลาบูอันนี้คาอยู่นี่เนาะ
ปลาบูน้อยตัวนั้น
บูตัวนี้
ตัวนั้นก็ไปซับคุณเลยต่อพอ
ตัวนี้ไว้ปิ้ง
ต่อได้
ต่อ อันนี้
ในเฮก็มีสองตัวอึดได้
พันปลาบูไว้อีก
เหยียบเฮงได้
นี่ป่า
สุดแล้ววะตัวใหญ่
กล้าอยู่ตรงนี้
กา บักใหญ่ว่าบ่สู้ได้บักใหญ่
บ่เฮียงนะทางนี้บ่เฮียง ว่านั้นมันเลนไหลน้ำหลังบ่
ไหลกับหลังเจ้าก็ต้องคอยตำค่อยไหม
ฮะ
คอยก็
จะเกลือนะเอาไม้ซักจะเกลือนะ
เก่งกลางขาไว้อยู่ได้ดิ
ตัวนะโตไม่ได้
มันไม่ได้ตีนะทีละ
ว่า เหยียบโลอยู่
เอาไม้ซักจะเกลือมันผิว
ตะ
สแกนไปนอนแพ้เลยดิ เหยียดขาสแกนเลย
ลูกหา
รูปมา
มันมีเป็นต่อได้บ่เหยียบใส่บ่ได้นะ
ปลาปิงนะพันไว้แล้วปลาปิง
ปลาบูน้อยนี่
บู บู
อันนี้ตัวเดียวนั่นละ สามคนละก็แม่กระซูนเลย
คำคลายมันบริโนอนเนาะมันลอยไปเจ๊
มันลอย
มันจะเป็นอะไรได้สายลีด
เออจ้ามกับบ่ทันบ่
มันบอกเกาะบ่
มันบุกเกี้ยวได้ ฮะเฮ้ยซะ เอาปลาบูนั่นไหมจับเลยปลาบูนะ
มือปะโอ้
ปลาบูอยู่นี่
นี่นะละ
พันไว้แล้ว
นี่น้อย
ปลาบูมันบ่ปานนั้นนะเอาไหม
มืออะไรผมมือได้
มันบ่มีแห้งหอดจีบืนนะปลาบู
เอ้ยเรียกอะไร
นั่นมันเกาะอยู่ เดี๋ยวนะคนนี้จะเกาะดีๆ
ทั้งนี้ก็ขี้ตมอยู่ทั้งนั้นบ่มีปลา
เดี๋ยวเกาะอยู่ เกาะไม้ เออ แต่ว่าปะโอ้มัน
ครับ
ฟงไม้
ค่อยๆค่อยที่
ฟงคักแท้
เราเลาะตีนให้
ปืนนึงกัดเพ่งถูก
นี่
ตามตะแคงปุ๊แล้วโอ้ยลุกแล้วเนาะ
อ่ะ
ปัญหาปลาบ่เห็นคันเป็นตามตะแคง
บักตอกผู้ผ้าลิ้นสูตรโบราณบ่ เฮ็ดกระตองไว้พร้อม
สิได้ถ่ายได้หั่น สิได้ปิดคลิปอีกครับ
อ๋อ ลุ่มใต้ดิน
เห็นแล้วละกับเขา
ฆ่าเราบ่ พันไว้จักได้เลย
บ่เห็นครับ
เออ อยู่ในเพิ่น อยู่ในต่อ
ตัวยังบ่ออกอยู่เดียว
ตายอยู่ในต่อเพิ่นเอง
อย่าดอก แห่ใหญ่ปานนี้กูสิเอาวีเข้าโกเตยนะ
เออ พูดนะ ต่อ
พร้อม
โอ้ย ปิดคลิปก่อน
วีเข้าโกเตยแล้วทางโกเตยออกเจนึงมือ นั่นวะ
โอเคครับ บาทแรกแหกหมานพี่น้องเลยสองโตครับ ปลาคอครับ ปลาบู ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเด้อ ได้แล้วครับสองโตนะครับ มาต่อไปก็จะเป็นคลิปที่ดักแล้วครับบัดนี้ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดกับดักเรียบร้อยแล้วครับผู้ สูตรโบราณเฮ็ดกระต้องไว้พร้อม พอลุงเราวะ กระโดดโลดแล้ววะ ถึกด่านที่สองแล้ววะ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ wangkham family ครับ พบกับเทคนิคการดักปลาครับ กั้นปลาแล้วก็เฮ็ดเอาไว้อีกครับ เพราะว่าแหใหญ่ครับ แหใหญ่นะครับ ถ้ามันกระโดดข้ามมันก็สิตกมาใส่ร่องนี้นะครับผม กลยุทธ์นะครับ กลยุทธ์แบบโบราณเพิ่น ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ แน่นอนครับผม
อันนี้ปลาบู่ทองครับ
นี่เลยครับ อาหารเข้ามาแล้วครับนี่ เป็นไง โอ้ ตัวนี้สุดยอดเลยตัวนี้ ครับผม
ใส่เป็ด ส่งในบนใส่เด้อ มีกระทู้
โอ้ย บ่เป็นหยังดอก ถ้าเฮาน่ะเบลอบ่อยากชัดเจนปานใด <laughs> เอาละครับ เฮาสิเอาทั้งพี้ครับพี่น้อง
ไปกัดไหมตัวนี้
โอ้ เพีย
ได้ทุ่มเพ่งกูบอก
นี่แหละบัตรเติมนี่ เออ ตัวนี้
เริ่มสิเข้าใจปลาบ่อนแล้วได้นี่ กึกมาหลายมื้อแล้ว เข้าใจไปเทื่อนึงแล้ว กลับไปอยู่สุพรรณบุรี ไปอยู่อันนั้นรถลืมอีกล่ะ เออ เอามาเริ่มเรียนรู้ใหม่นะครับ เฮาสิเอาตรงนี้แหละครับพี่น้อง ครับผม อันนั้นวอร์มซื่อๆครับ ได้สองเลยพี่น้อง วอร์มซื่อๆได้นะ ตัวนี้เอาจริง
เอาเส้นไหนนี่
เอาบ่ข้อกิ้วๆมันน่ะนะ
แล้วแต่
เอาเทิงมือละวะ กกไม้มือละวะ
อยู่ทิ้งก็ได้
โอ้ แปลนเว้ย เดี๋ยวมันยังบอลอยู่นะ ยักเข้าไปเทิงกู ยักพื้นแห่นะ
สอง
สองพอดี
ประมาณ 20 เมตรเนาะ เอาหลายๆ แล้วตึกบ่แตก
มีทางไปอยู่นะ เออ ได้ครับ
ถมไว้นะนั่นเลย เป็นดินดะทราย บอกว่าใจได้
เห็นไง ปลามันสิบดบ่นั่นบ่แม่นไก่
เดี๋ยวมันเป็นดินมืนๆ ได้
เออ จิกบ่ลง เออ
อ้วแล้ว อ้วแล้ว
มาบ่อนในของพี่น้อง <laughs> ตกใจเบิด <laughs> ตัวเมื่อกี้นี่แหละครับ <laughs> เวลาเขากลางแล้วเขาก็เอาขี้ตมจิกครับพี่น้องจิกคักๆขี้ตมจิกคัก
ยังสูงหมดเลยไปได้ยัง
ๆ
ก็ตื่นนาๆนะผมต้องขึ้นไปโอเคเพลงชุ่มหน่อยนะ
ยังสูงนะก็เตยบ่ต้องไปหัวก็ได้ก็เตย
ทำเลบ่เอาฝากกเตยมาทั้งเข้านี่บ่หรือฝากอุ้มนั่น ป้าตัว บอกพ่อบานเครื่องสูบน้ำบ่นี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวตามไปดูครับ เดี๋ยวตามไปดู เดี๋ยวตามไปดูทำเลเพิ่น ตัดก่อนครับมากั้นตรงนี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันแห้งลงมาจากเงาเตยตรงนี้ครับผม มันกิ้วๆหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นจะกั้นนะฝากใหม่ตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้แหละ ตอนนี้มันสิมีหมองเป็นแปลนปลาสิออกบอนโอ้ยบอนแล้วบอนแล้วกึกนี่ ใต้นี่ใต้ต้นนี่ นี่นี่นี่ เออเออนี่บอนใหญ่เด้นี่ แต่คำนวณบ่ออกว่ามันโตซ้ำใดวะ โอ้ นี่เดี๋ยวบอนอยู่นี่เบอร์นี่แปดนี่เบอร์
กลางมาเลยบ่ต้องฮื้อดอก
ใครแม่นแหบ่ทันละปลดอะดึกเราได้การเลยเด้นี่ บอนอยู่กิน
มันบ่นาปะแต่เนาะ
ครับ
เด้อตึกปูตึกปลาได้ที่จะท่วมได้
พี่น้องเอ้ยติ ครับหน่วยทำความสะอาดครับตอนนี้
ไม่แน่จ้าท่วมได้เหรอแม่
พ่อบ่ไหมพ่อสอมัน
โอ้ลมประตู
<laughs> เพียงเอิก บ่เราคนต่ำเนี่ยจังหน่อย
ไหน
เออ นี่ครับเดี๋ยวผมจะกันไว้ตรงนั้นนะครับผม บ่ดีแล้วบ่
โอ้ยไม่โด จับมาแล้วหักซ้ำ เอาไข่แล้วประตูเอ้ย อันนี้ไหน
ทีมงานนะครับ ทีมงานเตางอยของเรานะครับ ทำนั่นกันนะครับผม ไปซอยกันครับลุยกัน โอ้ ย่อมแต่น้ำเตยดีแล้วมันจะขมขมหนอง
โอ้ย ผมโอ้แล้ว
แม่นดีได้ บอดอยู่นี่เบ้อ เมื่อกี้นี่ออกจากก้อนนี่นะมั้ง
ดึงปีนก็ได้ใต้นะ
คืนนึงบ่จัง
สุดบ่
เกือบบ่ สองแล้วก็ตู้ต้องเอาสองนะ คืนเดียวบ่ได้ ไปเนื้อไปโพดแล้วนี่
ยามเมษามันสิบ่แห้งบ่ห่วย
เบิดแล้วครับ พระวางเลยนะ
เนาะ
คืนนึงนะ
แต่นี่มันก็ยังอยากแห้ง
เนื้อมันเอาดู
เอาคืนนี้ก่อน เคลียร์คืนนี้แล้วก็จะเอาคืนนั้นลงมา
ทำติดอยู่นี่ละ
เปียกคน ปีนบ่นี่สู้
นี่ละ มันปัญหา
ปีนไหน
เออ นี่แหละ
บ่ปีนคือ
ต้องทางนี้บ่
เปียกว่ามึง เอานี่สิ
เออ กระดึง
เฮ็ดอันนี้
เห็นบ่
อันนั้นมัน
โอ้ไม่
ได้ให้ ผอ. ยังไงลงมา
เดี๋ยวปักไหมเนี่ย มันหัก
เพราะว่ายังบ่แล้วใจกับตัวนั้นเนาะ เพิ่นไปจอบอยู่
ใส่โลได้
โล
อยู่ไกล
อยากเอาอยู่ บ่ได้อยากตั้งใจอยากหว่านเนี่ยตอนนี้ แต่ตั้งใจจะบ่เหลือแล้ว ย่างๆ ใส่อยู่ดอก
เอาอันนั้นตรงๆ มาเลยตัวนั้น บ่ต้องเอาออกนะ เอาตัวนี้เอาพลิกดึงไปใส่แล้ว
แล้วก็แล้ว ลักสูงนี่แหละ
แล้ววันละ แล้ววันละ
เอาลักสูงนะครับ
ขั้นเด็ด
น้อยก็ได้
เออ ไปการเลย เป็นไอ้ตัก
ฮะ ตักหยัง จะเขาเจ้าตักหยัง
เออ กระตุ้น
ตักหยังพ้นพักบ่
นะครับ
เลยสั่งโอ้ ได้
เบิด เบิดเป็นหัวครับ